สวัสดีค่ะ วันนี้แจนมาอัปเดตผิวหน้านะคะ ก่อนอื่นเลยแจนก็จะเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนะคะ แจนมีปัญหาสิวนะคะ ไปรักษาที่ไหนก็จะไม่หายเลยนะคะ นอกเหนือจากการมีปัญหาสิวค่ะ เป็นสิวเรื้อรังมาแล้วนะคะ ก็จะทิ้งรอยนะคะ พวกรอยแดง รอยดำ ปัญหาต่างๆที่เกิดจากการเกิดสิวนะคะ แล้วก็เป็นเรื่อยๆมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เนื่องจากไม่หยุดปัญหา <laughs> ไม่หยุดการแกะแคะเกานะคะของสิวเนาะ หรือว่าไม่ได้มีการรักษาที่ถูกต้อง เสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะลุกลามเนาะ เสร็จปุ๊บทิ้งปัญหานะคะ รอยดำรอยแดงนะคะ หลุมสิวต่างๆนะคะ ไว้บริเวณหน้านะคะ กลุ้มใจค่ะ ไม่รู้จะรักษาที่ไหนเนาะ จะเริ่มจากการรักษาสิวก่อนนะคะ พอรักษาสิวหายแล้วนะคะ แจนถึงมารักษารอยนะคะ รอยดำรอยแดงเนี่ย แจนรักษากับแบรนด์อีฟนะคะ <laughs> ก่อนอื่นเลย แจนมารู้จัก item ตัวนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้ค่ะ เป็นครีมเจลอีฟนะคะ ตัวใหม่เลยนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เนื้อครีมของเขานะคะ จะเป็นครีมเจลเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ก็คือวิธีการใช้ทาเช้า แล้วก็เย็นนะคะ หลังล้างหน้าให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ แจนใช้เป็นประจำทุกวันเช้าเย็นนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งเสร็จปุ๊บผลที่ได้นะคะ รอยสิวนะคะที่อยู่บริเวณหน้าแก้มของแจนนะคะ ตรงคางเอ่ย ตรงหน้าผากเอ่ย ตรงเนี้ยค่ะ มันจะหายไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ รวมถึงนะคะ ผิวหน้าก็กระจ่างใสมากขึ้นด้วยค่ะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะมาแนะนำให้ดูว่าเนื้อครีมเจลของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นใสๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อ smooth นะคะ นี่ทุกคนนะคะ แล้วก็จะทาให้ดูเลยนะคะ วิธีการใช้ก็คือทาแบบนี้ค่ะ ทาบริเวณทั่วหน้าเลยค่ะ ทาเช้าเย็นนะคะ ทาแบบนี้เลยนะคะ เนื้อครีมของเขานะคะ แจนก็จะใช้เป็นประจำเช้าเย็นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็อยู่ตรงหน้าแจนเลยค่ะทุกคนนะคะ พวกรอยสิวรอยดำพวกนี้ก็จะหายไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าชัดๆเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หน้าแก้มตรงนี้ก็จะเหลือรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยค่ะนะคะ ใครที่มีปัญหาเหมือนเหมือนแจนนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยดำรอยแดงรอยแกะจากสิวนะคะ พวกนี้แนะนำเป็นตัวครีมเจลด้วยค่ะ นอกเหนือจากรอยจะหายเลยนะคะ ผิวหน้าก็จะกระจ่างใสด้วยค่ะนะคะ ใครที่สนใจก็ทัก ทักได้นะคะ <laughs> ค่ะ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวแจนมาอัปเดตใหม่นะคะ ท้ายคลิปแจนจะทิ้งรูปรีวิวไว้ให้ดูว่าก่อนหน้านี้ที่แจนเป็นสิวเยอะๆนะคะ กับตอนนี้ปัจจุบันนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ